ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลยกินมาหลายตัวแล้วนะรักษามาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยอาการหนักถึงขนาดนั้นอ่ะ คือแรกๆเลยคือปวดหลังอะค่ะปวดหลังก็คิดว่าเออเรายกของหนักเนาะเราขายของเรายกของหนักอะไรประมาณเนี้ยช่วงที่มันเป็นหนักๆคือพี่นอนหงายอะพี่ขยับตัวไม่ได้ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลยอาการหนักถึงขนาดนั้นอะพี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกันกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่าเออมันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ก็บอกว่าเออเนี่ยแม่แม่กินตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะลูกบอกว่าแม่แม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า ชื่อบุ๋มค่ะเป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่อยู่ตลาดบางประกอบขายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะก็ทรมานพี่ก็ทนมาหายากินมาเรื่อยไปหาหมอ หมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแก้กล้ามเนื้ออักเสบอะไรประมาณนี้ค่ะมากินแต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นกระดูกทับเส้นนะคะแล้วก็ไปจับเส้นหมอนวดเขาจะบอกว่าเป็นสลักเพชรจมจนพี่มาเล่น เฟซแล้วก็เห็นพี่ก็ทักไปโทรไปมีน้องเจ้าหน้าที่เขาก็เลยถามอาการมาน้องเขาก็เลยเออถ้างั้นจัดชุดนี้ให้นะช่วยเข้าไปช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นประสาทให้มันดีขึ้นกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่าเออมันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ทานไปพอไปวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไปรู้สึกว่ามันเบาค่ะบอกลูกนะลูกบอกว่าแม่แม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า
คือแบบว่าไม่เชื่อเพราะว่าพาเขาไปนวดจับเส้นก็ไม่ดีขึ้นตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาดีขึ้นมากจริงๆก็เลยแบบไปแป๊บเดียวก็แบบขนาดนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินไปได้จนจะหมดชุดเดือนหนึ่งอะค่ะก็เลยบอกว่า สั่งมาให้แม่อีกชุดหนึ่งแล้วกันกินต่อเลย
โชคดีจริงๆที่แบบว่ามาเจอตัวนี้ทำให้เขาแบบอาการดีขึ้นจากที่แบบป่วยมาแบบหลายปีมากๆแล้วอะค่ะซึ่งแบบว่าเราก็เห็นกับตาตัวเองอะว่าเขาดีขึ้นจริงๆอะค่ะ
กินวันละมื้อมื้อเดียวจบไปเลยก็อยากฝากว่าถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะอย่าชะล่าใจรักษาด้วยตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้นอยากแนะนำตัวนี้ค่ะก็อยากอยากส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะอยากเปิดใจให้เข้ามาลองแล้วจากที่คุณทรมานมันดีขึ้นจนจนเราแทบจะลืมไปแล้วอะว่ามันความปวดมันเป็นยังไงอะ